สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ่า
นี่มาพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆพี่น้อง
มาตั้ง
บ้านหนองหว้าตำบลคูขาดพี่น้องเอ้ย อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาหิวข้าวพี่น้องสั่งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก อยู่หน้าโรงเรียนพี่น้อง
ที่เบิ่งแสบบ่เนาะ
เดี๋ยวมาท่องสปรุงกันเลยทุกคน
แสบอยู่บ่แสบบ่แสบก็โอ้โอ้
นี่เครื่องปรุงมีหลายอย่างหลายแนว
เอา
พริกป่น อ่า เอาแค่นี้ละพอ
เอา ไปสั่งสองถ้วยนี่ ถ้วยเดียวอยู่
บ้านนอกมา
สั่งตอนหิวนี่สั่งหลายกิโล
เออกินบ่เบิดเดี๋ยวหิวหลาย นี่แก้วน้ำนั่นนี่
ครับครับ มามาท่านผู้ชม กินน้ำกัน เดี๋ยวสิปรุงก่อนเด้อ
กินน้ำมาก็เป็นก็เป็นเป็นเล็ก อืมนะครับ
อันนู้น
โอ้มีผักนำนะทุกคน
ตั้งไอ้นะ
ผักนำ มาแก้งานทุกคนเลยมื้อนี้ แก้งาน งานโซลาร์เซลล์ อยู่บ้านน้องวาไปหน่อย
อืม
ปรุงก่อน
ไปตัวปะ
แซ่บบ่บ่าว
อืมแซ่บ
อืม
กินให้แซ่บบ่เด้อลูกบ่แซ่บก็กินให้แซ่บอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ก่อนสิลงงานก็
เรากินข้าวแล้ว
กินข้าวก่อนพี่น้อง กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง เพราะว่า
อืม
มื้อนี้ มาตั้งแต่พุ่นเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้มาตั้งแต่สกลนครพี่น้องเอ้ย ว่าสิกลับว่าสิเข้ากรุงเทพ ไปบ่ฮอด งานบ่แล้ว ก็เลยค้างคืน
ไปลองบอกไปเฮ็ด
พัทยาไปได้ไปหน้าปะ
จ้าแม่อากาศ
อู้แซ่บทุกคนเลย
ทำหน้าปะ
แซ่บแซ่บมาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก
อืม
บาโบ เลือกเส้นมาม่า แต่ว่าของข่อยนี่เป็นอ่าเส้นเล็กมัน
เอาเดี๋ยว
นุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวนั่นคือสิถึงน้ำมา
อ๋อ มันก็แล้วแต่ละแล้วแต่เรามัก
พวกปลาทอด
นี่เบิ่งเอา <coughs> เขมรจะว่ามันแบนอ่ามาม่าไทยแซ่บสิตายจั่งใดจะว่าแบน
โอ
เออ้ สร้างเฮ็ดเนาะเจ้า
ไป ที่เป็นแบรนด์แบรนด์บ่แซ่บว่ะ
ยังว่าเด้อแซ่บบ่แซ่บจั่งใดจั่งว่า
แบรนด์สินค้าไทย
แม่นบ่อยู่ได้จักเดือนบ่น้ออืมอร่อยร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงข้ามกับไอ้โรงเรียนพี่น้องโรงเรียนน้องว่าโอ้เส้นนุ่มเป็นนุ่มทุกคนนะ
เล็ก
นี่นุ่มเหนียว
เล็ก
อืมเส้นเล็กปลาตัวอืม
เด้อแม่ไปละ
ครับผม
ว่าพี่มาบอกมันเอากล้วยไปบ้านน้ำเด้อเนาะ จำเอา
อืมอืมเนื้อน้ำตกมันสิมีเนื้อมีลูกชิ้นทุกคนนะ
อืม
แซ่บอืมเส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆบรรยากาศยามเช้าๆนี่อัน <coughs> ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงพี่น้องเพราะว่ามาตั้งแต่รีสอร์ทนอนตื่นสายมื้อนี้คนนี้มาฮอดหน้างานแล้วแหละแต่ว่า
แล้วมื้อนี้
เฮ็ดงานบ่ทันได้เพราะว่าบ่
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
บ่มีแดด
ที่เราบ่ฟ้าว
แม่นอืม อืม อืม เสีย คำใหญ่ๆ
ไปก็สองถ้วย
อืม
เรียกกินมาเบิด
เอา <coughs> ก็คือไอ้ยายเราบอกนะ กินให้เบิดก่อนค่อยสั่งแล้วว่ากินตอนหิวเดี๋ยวสิกินบ่เบิด ก็แม่นความเราเด้แหละตอนเราหิวนี่เราสั่ง เท่าใดก็สั่งได้เวลาเรากินอิ่ม เวลาเรากินนี่เบิดเบิดเบิดบ่หลายเดะน้อยเดียวก็อิ่ม คันเราสั่งสั่งล่วงหน้าสั่งก่อนนี่ มันสิเหลือ
ตังตอนหิว เห็นแล้วก็อยาก
อืม ตอนหิวน่ะเบิ่งคือน้อยเดียวเด้ทุกคน <coughs> สั่งเอาสั่งเอาว่าซั่น ถ้วยเดียวก็เกือบบ่เบิดแล้วนี่ อืม โอ้น้ำเข้มข้นขนาด เนาะ เข้มข้นเข้มข้น อืม อืม ปลาพี่น้อง เกลี้ยงตับ แซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอด ก๋วยเตี๋ยว โคราช แซ่บอีหลีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้อง เตี๋ยวเนื้อ ตรงข้ามกับไอ้ไอ้โรงเรียนนะพี่น้อง โรงเรียน โรงเรียนอยู่เนี่ยตรงข้ามกันเลยพี่น้อง
นี่ต้องว่า
โรงเรียนน้องว่า อ้าวแซ่บพี่น้อง เพราะว่าโรงเรียนกับอ่าวัดมันสิอยู่ติดๆกันเนาะพี่น้อง ติดกัน หน้างานที่อยู่หลังวัดอยู่ฝั่งนั้นพี่น้อง เอาพี่น้องอิ่มหนำสำราญแซ่บอีหลีก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก คักอีหลีพี่น้องอิ่มหนำสำราญ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ทุกคนเนี่ยบ้านนี้ ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะ สิ่งที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่บ้านพี่น้อย อันนี้เป็นบ้าน อย่างงามเลยพี่น้องเป็นไม้